สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอล2คู่ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 เดือนกรกฎาคม 2564 ก็ก่อนจะไปวิเคราะห์บอล2คู่นี้กันนะครับ ก็ขอไปสรุปผลบอลที่ให้ไว้ล่าสุดก่อนนะครับ ผลบอลที่ให้ไว้ล่าสุดนะครับ คู่แรกนะครับได้ให้ HIFK ไปนะครับ แล้วก็ได้ให้ซาวเก้04ไปนะครับ ผลออกมาก็พลาดท่าแพ้ทั้ง2ทีมนะครับ ใครที่ตามก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ทีเด็ดประจำวันนี้นะครับ คู่แรกนะครับได้ให้คูเพสนะครับ พบกับอินเวสเพปเปเล่นะครับ ตอนนี้นะคูเพสอยู่อันดับ2นะครับ แข่งไป 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 3 ทำประตูไป 18 เสียไป 9 แต้มมีอยู่ 25 แต้ม ส่วนอินเวสนะครับอยู่อันดับ 7 แข่ง 12 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 5 นะครับทำประตูไป 14 เสีย 15 แต้มมีอยู่ 17 แต้มนะครับ ก็มาดูกันที่ผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ เช็คย้อนดู 10 นัดเป็นคูเพสนะครับชนะไป 5 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ และ 2 นัดหลังสุดก็จะเป็น อินเวสนะครับชนะไป 3-2 นะครับ และก็เป็นคูเพสชนะไป 2-0 นะครับในปี 2021 นะครับ ก็มาเช็คกันที่คูเพสนะครับฟอร์ม 6 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ฟอร์มในบ้านยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะไป 4 เสมอ 1 นะครับ และทางฝั่งของอินเวสนะครับ 6 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ ฟอร์มไปเยือนก็ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นะครับ ก็ ล่าสุดนะครับที่แพ้ก็แพ้ไซนาโจเอ็นไปนะครับ 1-0 แล้วก็ที่ชนะก็ชนะฮาก้านะครับ 1-0 ที่เสมอก็ เสมอฮอตก้านะครับ 1-1 นะครับ ก็ฟอร์มของทั้ง 2 ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ มาเพิ่มเติมกันอีกหน่อยนะครับในราคาแฮนดิแคปนะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับตอนนี้เปิดให้คูพีเอสนะครับต่อนะครับในราคา ครึ่งควบลูกนะครับ rate ปัจจุบันนะครับครึ่งควบลูกจ่ายน้ำทางฝั่งคูเพสอยู่ที่ 1.03 และจ่ายทางฝั่งอินเวสอยู่ที่ 0.83 นะครับ วันนี้ ก็ เอียงมาหาทางฝั่งอินเวสนะครับ ถ้าจะแพ้คงแพ้ไม่เกินแต้มต่อนะวันนี้ทางเจ้ามือคง คิดว่าแบบนั้นนะครับ ก็มาดูทางหน้างานอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ทางหน้างานนับ 1x2 นะครับจ่ายทางฝั่งคูเบสนะครับอยู่ที่ 1.74 นะครับ และจ่ายทางฝั่งอินเวสอยู่ที่ 4.76 นะครับ เอานะครับ ก็ตอนนี้นะครับราคาน้ำนะครับทางหน้างานนะครับ มีการขยับนะครับ ตอนแรก จ่ายทางฝั่งเท่ากับเบ็ด365นะครับ จ่ายที่ 1.03 นะครับ แต่ มีการขยับราคาน้ำนะครับลดทางฝั่งคูเพสอยู่ที่ 0.93 นะครับ และจ่ายทางฝั่งอินเวสอยู่ที่ 0.85 นะครับ จากราคา ตอนแรกจ่ายอยู่ที่ 0.83 นะครับ ตอนนี้มีการขยับราคาน้ำขึ้นมานะครับ ก็ทางเจ้ามือนะครับก็ อาจจะ คิดว่าคูเวสนะครับอาจจะชนะนะวันนี้ลุ้นเม็ด2นะครับ ก็มาดูกันที่ correct score นะครับ rate ต่ำสุดนะครับ จ่ายให้คูพีเอสนะครับชนะ 1-0 อยู่ที่ 7.96 นะครับ แล้วก็ เสมอกัน 1-1 จ่ายอยู่ที่ 7.99 นะครับ แล้วก็เป็นชนะ 2-0 จ่ายอยู่ที่ 8.97 นะครับ ชนะ 2-1 จ่ายอยู่ที่ 9.32 นะครับ rate ทาง correct score นะครับก็จะประมาณนี้ครับ และข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่วันนี้ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่า คูพีเอสนะไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะครับ ถ้าจะชนะ อาจจะเฉือนชนะไปได้นะครับ วันนี้นะคูพีเอสนะเพราะ ฟอร์มของเขานับ 5 นัดยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะไป 4 เสมอ 1 นะครับ วันนี้ก็ขอเลือกเชียร์ เอานะครับเนี่ยขยับราคาน้ำอีกแล้วนะครับ เป็น ให้อินเวสนะไปอยู่ที่ 0.96 แล้วนะครับ และลดทางฝั่ง คูเวสอยู่ที่ 0.92 นะครับ ตอนแรกนะผมคิดว่าจะเลือกเชียร์ อินเวสด้วยนะครับ เพราะผมคิดว่าจะแพ้ไม่เกินแต้มต่อนะ แต่ตอนนี้ ราคาน้ำขยับแบบนี้นะครับ ผมขอเลือกเชียร์ไปที่คูพีเอสแล้วกันนะครับ ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ วันนี้บอกเลยว่าขอเลือกเชียร์ตามเจ้ามือนะครับ คู่แรก ขอเลือกเชียร์ไปที่คูพีเอสนะครับ มาคู่ที่2นะครับลาตินะครับพบกับฮอตก้านะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มคู่นี้กันนะครับขอฝากหน่อยนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ รับที่เด็ดเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเล่นชอบเล่นบอลสดนะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับที่ sun99ms นะครับ เมื่อวานก็ บวกกันไปนะครับสำหรับ บอลสดนะครับในกลุ่มนะครับ ก็ได้ให้กวางโจวนะครับบินแรกนะครับ บินแรกเลยนะเปิดหัวเลยนะครับตัดใส่ไปหมดยูนะครับมั่นใจนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณ 4-5 คู่นะครับบอลสดนะครับ บอลสกอร์สูงต่ำนะครับ ใครสนใจจะร่วมสนุกก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ มาเริ่มกันที่ลาตินะครับ อยู่อันดับ 4 แข่ง 12 นัด ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 2 แต้มมีอยู่ 22 แต้มนะครับ ส่วนฮอตก้านะครับ แข่ง 12 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 7 แต้มมีอยู่ 13 แต้มนะครับ มาเช็คกันฟอร์มที่เจอกันนะครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันก็จะเป็นฮอตก้านะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 6 นะครับ ล่าสุดเลยก็เป็นลาตินะครับชนะไป 1-0 และฮอตก้าบุกมาชนะลาติไป 1-0 นะครับในปี 2021 นะครับพบกันมา 2 นัด และฟอร์มของ 6 นัดของฮอนก้านะครับ ชนะ 3 เสมอ 3 นะครับ ฟอร์มในบ้านก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะครับ และทางฝั่งของลาตินะครับ 6 นัดชนะ 2 เสมอไป 4 นะครับ ฟอร์มไปเยือนก็ชนะ 3 เสมอ 2 นะครับ คู่นี้ ฟอร์มก็พอๆกันนะครับ แต่ลาติก็หนักไปทางเสมอนะครับ ล่าสุดก็เสมอมาเรียฮามไป 1-1 นะครับ ที่ชนะก็ชนะ HIFK ไป 1-0 แล้วก็ชนะไซนาโจเอ็นไป 2-1 นะครับ จะน่าเชียร์ทีมไหนนะครับมาดูกันที่ราคาแฮนดิแคปนะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับให้ฮอนก้านะครับต่อนะครับอยู่ในราคาเสมอควบครึ่งนะครับ rate ปัจจุบัน จ่ายน้ำทางฝั่งฮอนก้าอยู่ที่ 1.10 นะครับและจ่ายทางฝั่ง ลาติอยู่ที่ 0.78 นะครับแต่ตอนแรกจ่ายทางฝั่งลาติอยู่ที่ 0.83 และจ่ายทางฝั่งฮอนก้าอยู่ที่ 1.03 นะครับ หน้างานนะครับตอนนี้ ก็จะเป็น 1x2 นะครับจ่ายทางฝั่งฮอนก้าอยู่ที่ 2.42 นะครับและจ่ายทางฝั่งลาติอยู่ที่ 3.03 นะครับ ก็ ขอฝากนิดนึงนะครับถ้าพูดติดขัดขัดยังไงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับฮอนก้านะครับจ่ายน้ำ ทางฝั่งฮอนก้าอยู่ที่ 0.93 นะครับและจ่ายทางฝั่งลาติอยู่ที่ 0.81 นะครับในราคาเสมอควบครึ่งนะครับ และ rate ต่ำสุดนะครับก็จะเป็น ให้เสมอกันนับ 1-1 จ่ายที่ 6.95 และก็ให้ฮอนก้าชนะ 1-0 จ่ายที่ 8.19 นะครับ ก็ต่ำสุดก็ยังเป็นเสมออยู่นะครับและสอดคล้องกับ ราคาน้ำของลาตินะครับที่จ่ายต่ำแบบนี้นะครับก็ ทีมรองอย่างลาตินะครับที่จ่ายน้ำต่ำแบบนี้นะครับก็สอดคล้องกับ correct score ที่เสมอกันนะครับที่ต่ำที่สุดนะที่จ่ายต่ำสุดนะครับ และบวกกับฟอร์มลาติก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็หนักไปทางเสมออยู่นะครับก็ชนะ2เสมอไป4นะครับยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะฟอร์มไปเยือนก็ไม่ขี้เหร่นะครับวันนี้ผมคิดว่า ลาตินะครับคาดว่าไม่แพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอนะครับถ้าเสมอก็รับตังค์เหมือนกันนะครับ สำหรับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลาตินะครับคู่ที่2นะครับเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบทีมต่อก็จัดกันไปได้นะครับ หรือว่าจะกันพลาดที่ทีมต่อในราคาเสมอก็ได้นะครับแต่ ความเห็นส่วนตัวขอเลือกเชียร์ไปที่ลาตินะครับคู่ที่2นะครับ วันนี้นะครับ2คู่นี้สรุปนะครับก็จะเป็นบอลรองทั้ง2ทีมเลยนะครับคู่แรกก็ได้ให้อินเวสเทปเปเล่ไปนะครับรองไปนะครับและคู่ที่2ก็ได้ให้ขออภัยนะครับคู่แรกได้ให้ คูพีเอสไปนะครับต่อไปในราคาครึ่งควบลูกนะครับและคู่ที่2ได้ให้ลาตินะครับลองไปในราคาเสมอควบครึ่งนะครับก็สำหรับ2คู่วันนี้เพื่อนๆชอบทีมไหนก็สามารถ คอมเมนต์กันที่ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับมีอะไรก็สามารถติชมกันได้นะครับจะได้ไปปรับเปลี่ยนแก้ไขกันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับก็แอดไลน์มานะครับที่ ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับรับที่เด็ดเพิ่มเติมและก็มีเล่นบอลสดกันทุกวันนะครับให้สกอร์สูงกันทุกวันก็ สามารถแอดไลน์ส่วนตัวมานะครับ TSUN99MS นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ